ที่ไหนเขาไปตัดต่อเอาเอง
จริงเหรอพระอาจารย์
แม้แต่เรื่องของท่านพันตำรวจเรวัตกิ่งแกสอนก็เขาไปตัดแปะอาจารย์ไม่เคยพูดถึงเขาเลยไม่เคยไปอะไรกับเขาเลยเป็นการตัดต่อก็ไปฟังได้ของอาจารย์ไปดูดิอาจารย์สันติสันติโลใช่ไหมก็เขียนว่าคนจริงไม่ทำร้ายคนข้างหลังก็ก็พูดอยู่ทุกวันอยู่แล้วอาจารย์พูดถึงทุกวันอยู่แล้วเบียร์เนี่ย
ครับ
พูดทุกวันอยู่แล้ว
อืม
แล้ววันนั้นก็คุยแล้วพอดีพวก พวก เอฟ ซี เขาอ่ะเขามาแย่มากวนไปตัวต่อตัวไหมไม่ไม่ไปแล้วรายการไหนไม่ไปไปลุมพินีดีกว่าไปราชดำเนินดีกว่า
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าอย่างพระพินสาวก็ถูกถีบหลังมาแล้ว
ครับ
แล้วท่านทนายธรรมราชยังโดนตบต่อหน้ากองปราบเลยอาจารย์ก็เลยบอกโอ๊ยไม่เอาเรากลัวเพราะนั้นอาจารย์ไม่ได้ไปท้าต่อยเป็นพระไปท้าต่อยโยมได้ไง
อืม อืม
ใช่ไหมแต่ท้าดีเบตธรรมะแต่เราไปช่องอื่นเรากลัวถูกทำร้ายก็ท้าดีเบตธรรมะเอาตัวตัวไหมล่ะเพราะ
แต่แต่ไม่แต่ต้องไม่ใช่รายการไหน
เออไม่เอา
ต้องเป็นที่ราชดำเนินราชดำเนินไม่ก็ลุมพินี
หรือวัดไหนก็ได้ที่เป็นกลางใช่ไหม
พระสันติเขาบอกว่ามีคนตัดต่อท้าชกท่านไม่ได้พูดเอง อ้าวท่านพูดแบบนี้ไม่ได้นะเพราะต้นเหตุของคลิปมันมาจากท่านท่านเป็นคนพูดอ่ะเหมือนที่ท่านไปบอกไปด่าคนในรายการโหนกระแสอ่ะท่านบอกว่าเวลากูตัดต่อก็จะบอกว่าตัดต่อไม่ได้ต้นเหตุมันมาจากคลิปของเขาเบียร์เป็นคนพูดอ่ะกูจำได้ในรายการโหนกระแสนะวันนั้นยังด่ากูช็อตๆๆๆว่าต้นเหตุมันเกิดจากกูก็กูเป็นคนพูดดูถูกครูบาอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้แม้เขาไปตัดต่อแต่เบียร์เป็นคนพูดไม่ละต้นเหตุมันมาจากคลิปเบียร์ไงมันนี่ไงต้นเหตุมันมาจากคลิปท่านเหมือนกันนี่ไง ก็ถ้าเป็นคนพูดเองถ้าท่านไม่พูดเขาจะมาตัดต่อได้ไหมล่ะเห็นไหมทีเนี้ยเอาตัวรอดที่เวลากูเนี่ยด่ากูฉ่ำอัดกูฉ่ำ ที่เวลาตัวเองทำบ้างเป็นไง หาทางออกทางแก้ไม่ได้ แหม เอาใหญ่เลยนะ ตัวเองทำไม่เป็นไรหลบเลี่ยงหมดสุดๆคนอื่นทำไม่ได้ทุบเขากลางโต๊ะเลยนะ โหนกระแสกูจำได้นะมีเทปบันทึกภาพนะ แหม
มาเลยชลบุรีรักสงสติธรรมตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชลบุรี กล้าหรือเปล่า หรือว่าจะโดนเบียร์ตัวตัวตัวไม่เบียร์ เอาเปล่าถามเบียร์กล้าเอาตัวตัว ไปที่ไหนก็ได้ คนเขาเตรียมตัวที่รายงานเบียร์เยอะแล้วก็ทีมงานด้วย จะบอกให้รู้กล้าเปล่านะไปบอกเบียร์ดิ เราเราดำเนินไหมลุมพินีหรือเปล่า ฮะ เอาเปล่าว่าถามเบียร์ดิ เอามา หรือไปที่ไหนว่ามาเลยแต่โหแสไม่ไปแล้วไปว่าท่านมหาอุเทน แต่ไม่เอ่ยชื่อนะ แต่ต้องพูดเหมือนไม่เอ่ยแต่ว่าบริบทอ่ะใครก็ต้องรู้ทั้งนั้นแน่ เออว่าเป็นหมาไล่กัดจนกางเกงเขาขาดหมดแล้วโอ้โห ไปพูดเขาก็พูดนิดๆหน่อยเขาก็เตือนในความหวังดีผมไม่เลิกลาเลย เนี่ยแต่ว่าท่านพระมหาอุเทนอีกแล้ว ใครก็ต้องรู้พูดอย่างเงี้ยแล้วทำเสียง เลยทีเดียวเชียวเลยทีเดียวเชียวเนี่ย <laughs> แล้วเย่ทำไงเนี่ยถามหน่อยเลยทีเดียวเชียวเลยทีเดียวเชียว